ลูกพี่วันนี้ขอเสนอตอนตะลึงบึงกาฬตะลอนอุดร ตอน 4
สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้นะ เราก็กำลังจะมากินอาหารเช้ากัน มาดู นี่ คือที่โรงแรมนี้นะคะ ก่อนที่เราจะกินอาหาร เขาจะให้ ชึบ <laughs> ปลอดภัยมาก โอเค งั้นเดี๋ยวขอไปตักอาหารก่อนนะคะ
จากความเดิมตอนที่แล้ว เราก็นอนอิ่มกับเตียงนุ่มๆที่แสนสบายของโรงแรม The Pannarai Hotel จังหวัดอุดรธานี เช้ามาเราก็เลยขอรีวิวอาหารเช้าของทางโรงแรมกันซะหน่อยนะฮะ
เมื่อคืนน่ะ ลืมรีวิวห้องนอนเลย ยังไงเดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จปั๊บเนี่ยจะขึ้นไปรีวิวห้องนอนให้ดูนะคะ ตอนนี้ขอกินก่อน อาหารทั้งหมดเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราขอกินสลัด กินออมเล็ต กินไข่กระทะ กินข้าวต้ม กินขนมปัง กินน้ำส้ม กินน้ำ ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปรีวิวห้องนอน กันนะคะ โอเค ไปค่ะ ก็ห้องพักของเรานะ ถือว่าใหญ่เลยทีเดียวแหละ แต่ว่าสภาพตอนนี้มันคือสภาพก่อนที่เราจะเช็คเอาท์ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ลูกน้องก็ถ่ายไว้ ว่ามันสวยแค่ไหนนะคะ ไปดูกัน
โรงแรม The Pannarai Hotel อยู่ติดกับเซ็นทรัลอุดร เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยล่ะ แถมราคาก็ไม่แพงอีกด้วย ส่วนภายในห้องก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลย เตียงก็นุ่ม นอนสบายมากๆ ห้องน้ำก็กว้างดีด้วย รวมๆแล้วถูกใจลูกพี่สุดๆไปเลยฮะ
และแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ กับศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี Yeah Yeah
วันนี้เราจะมาเที่ยวภายในตัวเมืองอุดรกันนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนั่งเครื่องบินกลับกรุงเทพกันในตอนเย็นนี้แล้ว และที่แรกที่เราจะมานั้นก็คือ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่า จังหวัดอุดรธานี เข้ามาภายในบรรยากาศรอบข้างเนี่ยอย่างกระหลุดไปในเมืองจีนเลยนะฮะ
เดี๋ยวมาดูนะคะปลาที่นี้จะแสนรู้ขนาดไหน ไป ไปแล้วนะ พร้อมนะ ทุกคนพร้อมนะ เฮ้ย เยี่ยมไปแล้ว อาหาร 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 อะไร อาหาร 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 มาแล้ว อ่ะ มันไม่ได้ ไปยังอ่ะ ก็มันหกอ่ะ ให้ดูดยังไงอ่ะ อ่ะ นี่
ไหนไหนให้มันดูดเลย
อ่ะตอนนี้ อ่ะ โอ้
ไปไหนก็ให้อาหารปลาทุกที่เลยนะลูกพี่ แต่ปลาที่เนี่ยน่ารักดีนะ ดูดอาหารจากจุกนมซะด้วย
เป็นไงปลาที่นี่ดุวะ
ไปที่นี่นะ เหมือนเด็กเหมือนเด็กไม่ดุแต่แบบ ดูดนมดูดนมปลาดูดนม
ไหน
อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดู อ่า เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ยมันกระชากอ่ะ
มันจะให้หลุดไง
ไปแล้ว
ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะเป็นศูนย์รวมอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม วิถีบรรพชน และหลักปรัชญาของพี่น้องไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง
แล้วลูกพี่สายกินอย่างเรานะคะ ก็ต้องมากินคาเฟ่กันหน่อย นี่ไปเลย
และภายในก็มีคาเฟ่ด้วยนะฮะ เราลองไปดูกันดีกว่า
นี่ ชาอู่หลงน้ำผึ้งมะนาว ของอ้วน ได้เวลาชั่วแล้ว ไม่ใช่ของเราแต่เราก็จะกิน อู่หลงน้ำผึ้งมะนาวอร่อย อยากกินสีแดงๆข้างในอ่ะ กินยังไงอ่ะ ขนมเปี๊ยะ อร่อยมาก อาหาร เปี๊ยะข้าวไข่เค็ม อร่อยกินกับชาอย่างอร่อยเลย
ตัวจะแตกแล้วนะฮะลูกพี่ ที่คาเฟ่เนี่ยบรรยากาศก็ยังมีความรู้สึกแบบจีนอยู่ แถมขนมและน้ำก็ยังอร่อยอีกด้วยนะ
หลังจากที่เรากินอิ่ม กินขนมจนแก้มแตกกันมาแล้วนะคะ เราจะไป สวนแห่ง ศรัทธา ดู อยู่ข้างหลังของเรานี่เอง สวนแห่งศรัทธานะคะ เดี๋ยวข้ามถนนไปก่อน เดี๋ยวดูนะ ดูทางม้าลายเขา ใช่ทางม้าลายไหมเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ย
และบริเวณใกล้ๆนั้นก็มีสวนแห่งศรัทธาด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นสวนที่ตกแต่งสไตล์จีน ข้างในสวยงามมากเลยทีเดียวนะ แล้วพอเดินมาอีกนิดนึง ก็เจอกับศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานี ซึ่งลูกพี่ก็ไม่พลาดฮะ เข้าไปกราบไหว้ซะหน่อยนะฮะ
ตำกระเทย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันนะคะว่าอร่อยขนาดไหน กระเทยเอา เดี๋ยวเราจะลองไปกินกันดูนะคะว่าอร่อยขนาดไหน ไปกันเลย
เดิน2ก้าวกิน3คำลูกพี่ผมกินได้ตลอดเวลาจริงๆนะฮะจะว่าไปเราก็มาแดนอีสานทั้งทีแต่เรายังไม่ได้กินส้มตำกันเลยนะเนี่ยก่อนกลับกรุงเทพเนี่ยเราขอมาจัดส้มตำเด็ดๆกันที่ร้านตำกระเทยกันซะหน่อยแล้วกันนะฮะ
แล้วเราก็สั่งเมนูครบทุกอย่างที่เราอยากกินแล้วนะคะ เมนูหนึ่งนะที่เราแบบว่าแนะนำเลยนะ ก็คือเมนูนี้ ตำลืมผัว <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะลืมได้เลยหรือเปล่า มาดูกันค่ะ
และแล้วด้วยความหิวลูกพี่ก็สั่งมาซะเยอะเชียวนะ
เอาแล้วนะแกจะกลายเป็นคนความจำเสื่อมหรือเปล่า ตำลืมผัวค่ะ เผ็ด แต่ว่า น้ำมันอร่อย มาชิมที่ ส้มตำไทยกันบ้างดีกว่า รสจัดมาก มาชิมส้มตำ
ต้มยำ
<laughs> ต้มยำ <laughs> ต้มยำพงไข่ ต้มยำพงไข่ ชื่อ ต้มยำอร่อย พงไข่อร่อยมาก หนึบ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 มากเลย มาอุดรต้องกินนะคะ อย่าลืมนะคะ มากินให้ได้นะ ตำกระเทย
ร้านตำกระเทยเนี่ยจะอยู่ภายในโครงการ UD Town ซึ่งก็ไม่ไกลจากศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเท่าไหร่เลยนะ แนะนำให้ทุกคนมาลองแล้วคุณอาจจะลืมผัวกันอย่างแน่นอน
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ นี่ทางโรงแรม มีรถตู้บริการรับส่งถึงสนามบินเลย ดีจัง ขอบคุณนะคะ ค่ะ นี่ โควิดนะคะ ได้ผ่านการฆ่าเชื้อมาเป็นอย่างดีไหม กำลังจะไปสนามบินแล้ว
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องบอกลาเมืองอุดรธานีกันแล้วละฮะ ทางโรงแรม The Pannarai Hotel ก็มีบริการดีๆให้ด้วยนะ มีรถไปส่งถึงสนามบินเลยล่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วย เอาใจลูกพี่ไปเลยฮะ
และแล้วก็ถึงเวลากลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่สนามบินอุดรแล้วเพื่อรอเตรียมรอขึ้นเครื่องนะคะ และเราก็ได้ของฝากจากอุดรมาแล้ว หมูยอนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่อะไรเนี่ย อะไรนะอันเนี้ย
เส้นก๋วยจั๊บ
เส้นก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยวนปะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะช่างเหอะเป็นเส้นสดๆเลย นี่ ได้กลับมาไปกินที่บ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย
และทริปนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะ ขอบอกเลยนะว่าลูกพี่ชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นที่บึงกาฬที่ที่มีธรรมชาติสวยๆ สุดพลังจริงๆ สวยงามตระการตามาก ถ้ามีโอกาสนะลูกพี่บอกเลยว่าอยากกลับมาอีกแน่นอน หรือว่าจะเป็นที่อุดรจะเป็นเมืองสวยๆ หรือว่าวัดสวยๆ ก็มีเพียบเลยนะ แต่ยังไงวันเนี้ยก็ต้องบอกลากันซะแล้วนะฮะ แล้วทริปหน้าจะไปไหนอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะฮะ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยก็ดี เป็นกำลังใจให้ลูกพี่กันด้วยนะฮะ แล้วเจอกัน